สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นเจอกันเป็นคลิปที่ 3 ในช่องของคลินิกแล็บเมืองร้อยเกาะนะคะ ดิฉันเทคนิคการแพทย์หญิงปิยพรรัตน์คงมลวน วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการเก็บตัวอย่างเพื่อตรวจ DNA นะคะ โดยปกติแล้วก็คือการตรวจ DNA ไม่ว่าจะเป็นการพิสูจน์หาความสัมพันธ์พ่อลูก แม่ลูก ปู่ย่าตายาย ลุงป้าน้าอาหลาน ความเป็นพี่น้อง หาความเป็นคู่แฝดฝาแฝด ก็อันนี้ก็คือตรวจได้หมดนะคะ เป็นการตรวจของหาความสัมพันธ์เกี่ยวกับความสัมพันธ์ที่เกี่ยวข้องกันทางสายเลือดนะคะ วันนี้ก็คือจะมาแนะนำว่าการเก็บตัวอย่างเก็บได้จากไหนบ้าง ปกติแล้วก็จะเก็บได้ตั้งแต่เล็บ เส้นผม คราบอสุจิ เลือด แล้วก็แปรงสีฟันที่ใช้แล้ว ไม่ต่ำกว่า 2 เดือนนะคะ แปรงสีฟันไม่ต่ำกว่า 2 เดือน เส้นผมต้องถอนติดรากผมเท่านั้นประมาณ 10 ถึง 20 เส้น ที่รากผมที่เป็นปุ่มขาวๆอะค่ะ ส่วนเล็บก็คือจะแนะนำให้ตัดเล็บครบ 20 เล็บเลยนะคะ ทั้งเล็บมือเล็บเท้า การตัดก็คือจะให้ใช้ที่ตัดเล็บใหม่เลย แล้วก็เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดูนะคะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นกรรไกรตัดเล็บนะคะ จะเป็นกรรไกรอันนี้เป็นกรรไกรอันใหม่เลย เวลาเราจะเก็บตัวอย่างจากเล็บนะคะ ก็ให้ใช้สกอตเทปใส นี่ค่ะ ให้ใช้สกอตเทปใสอย่างนี้นะคะ